ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันแล้วครับผมกับช่องกดเหลืองเมืองเหนือครับผมพอดีวันนี้มา ฝ่ายบ้านต้าจำปีครับผมนาเดียวแนะนำมาครับผม นะครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูฝ่ายกันครับผม ก็นี่ครับเอารถกระบะมาครับผมเอาตัวพี่หนานออดครับผม <laughs> สองคนครับผมนาเดียวแนะนำมาครับผู้ชมวันนี้มาตกปลากดกับฝ่ายท่าจุมปีครับผม นี่ครับผู้ชม สภาพหมาย โอเคเลยนะครับ ค่อนข้างจะ เป็นสะพานยาวครับผมผู้ชมน้ำกระเดงดีครับผมแต่ปริมาณเริ่ม แห้งลงแล้วครับผมนะครับเห็น ก็ท้องว่าเห็นดอนทรายแล้วครับผม ครับ ประมาณนี้ครับผมผู้ชมสภาพหมาย นะเดียวแนะนำมาแล้วนะเดียวจะมาตามหาครับผมผมกับพี่หนานออดเลยมาก่อนครับผมลองมาดูครับผมวันนี้จานหนึ่งมาว่างครับ <laughs> ก็เลยมาตัวพี่หนานออดครับผม แล้วมันจะมีแหมฝายหนึ่งครับผู้ชม เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูครับผมมันมีสองฝายครับอันนี้เป็นฝายข้างบนนะครับเนาะฝายย่อยครับผม แล้วก็จะมีฝายเล็กข้างล่างนู่นครับผมผู้ชมที่ ถ้าเห็นอยู่ดีๆจะเห็นนะครับที่สะพานข้างล่างครับนั่นก็เป็นแหมฝายหนึ่งครับผม นี่ครับ โอเคเลยครับผมเดี๋ยวเราขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผม เพราะว่าวันนี้อากาศก็เนี่ยครับมืดครึ้มครับผมผู้ชม มีฝนโปรยปลายลงมาแล้วครับผมก็ บร้อนนะครับเนาะก็บรรยากาศก็โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของแป๊บเดียวครับผมเดี๋ยวถ่ายท่านผู้ชมดูครับว่าจะมีแต้มมีผลงานก่อนนะครับเนาะโอเคครับ ครับผม ขั้นแรกก็ลืมบัดได้เลยครับผม ครับ ใส่เจ้าตี้เจ้าดีนครับผมนี่ เอาวางตรงนี้เลยครับผมผู้ชม ปักหักแสครับผมนะเสาไหวหากินครับผม มันมาครับแหนนออดลงเทศเหยื่อแรกครับผม เหยื่อก็เหมือนเดิมครับผู้ชม ก็ไม่รู้สิครับของพี่มดแดงครับผม ถ้ามีตัวนี้กินดุกินจัดแน่นอนครับผมเบ็ดก็เอามาอยู่3หลังครับผม3คันครับ1 2 3แต่มา2คนพี่แหนนออดครับเดี๋ยวนะเดียวมาตามหาครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูว่าก็ไม่รู้สิครับจะออกฤทธิ์ก่อนนะครับเนาะสำหรับหมาย บ้านท่าจำปีครับผม กับก็ไม่รู้สิครับผมพี่มดแดงครับผมโอเคครับติดตามรับชมนะครับ โอ้ ตัวครับบรรยากาศครับผมคันแรกครับผม บรรยากาศครับผม
เริ่มมีอาการน้ำไม่น่าน้ำไม่น่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห รุนแรงเลยครับผู้ชม มาแล้วครับผมตัวแรกครับ โดนแล้วครับผู้ชม ได้วะ <laughs> ฝีมือว่ะ
เอาอย่างนั้นอย่างยาก
นะครับผม
เอ้า
แล้วว่ามันจะมาตัวใหญ่ว่ามันจะมานักไม่นักว่า ครับผม ตัวแรกมาแล้วครับมันครับ ลุยเลยลุยเลยแล้วมันอย่ามันหนักไปวอกมัน
รอบหล่อ
มาแล้วมาแล้วครับกำลังเริ่มขึ้นครับผมผู้ชม โดนวอกก็แก่งละ ถ้ามันยังมันหนักนี่มันหมดหรือ ครับรุนแรงครับผม ลองถือดูครับ อีกแล้วครับ โอ้ยมาต้นว่าเนี่ย ครับแป๊บๆเลยนะเนี่ย มาครับ หมดเลย ครับผม มีตอดเหมือนกันครับผู้ชมแต่เป็นปลาเล็กนะครับ ไม้สวยขนาดครับผม <laughs> กำลังได้หนึ่งเต็มอยู่ครับ มีสั่น มีเป็นของว่า มีเสียง กระดิ่งดังตลอดครับผมแต่มัน ตอดแต่ไม่ติดครับผมผู้ชม <laughs> นี่ครับ ตอดตลอดครับผมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราลองดูประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับผู้ชม ก็อยู่มาได้ก็เกือบชั่วโมงแล้วครับดูอีกสักครึ่งชั่วโมงครับผม ถ้ามามีแต้มเพิ่มก็คงต้องได้ย้ายไปฝายข้างล่างครับผมอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงระหว่างฝายข้างล่างกับข้างบนนี่มันระยะทางบ่ค่อยไกลกันก็ได้ครับผมก็เลย ที่อยู่ของป่าเนาะครับเนาะหรือว่าช่วงระยะที่ป่าจะเคลื่อนมานี่มันสั้นไปครับผม เราต้องไปดูฝายข้างล่างครับถ้าเพราะข้างล่างนี่ลงไปเป็นแม่น้ำไปเลยครับผมก็ยิงยาวไปเลยครับผม อาจจะมีตั๋วหรือว่ามีแต้มมีผลงานท่านผู้ชมได้ดูอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวดูแถมสักครึ่งชั่วโมงครับผม ถ้ามาได้แต้มเพิ่มหรือว่าบัตรตอดบัตรกินก็ย้ายครับผม ลุยต่อครับผม ครับผมผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็ ครึ่งชั่วโมงครับผมที่เขาว่าลองดูครับมันมีตอดครับผมผู้ชม อย่างที่เห็นครับมีตอดครับแต่มันน่าจะใช่ปลา โคตรนะครับเนาะถ้าปลาโคตรนี่ต้องลากไปแล้วครับมันกัดตัวมันเล็กไปครับผมผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปต่อกันที่ฝายข้างล่างครับผมเดี๋ยวถ้าถึงไหนฝายข้างล่างเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับผมขออนุญาตเก็บของก่อนครับผม เลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวนี้ก็มาถึงหมายที่สองแล้วครับฝายข้างล่างนะครับเนาะ นะครับผู้ชม คล้ายๆกันครับผม เป็นห้องว่า มาบนสะพานครับผมคล้ายๆกันครับผม นี่ครับ เหมือนสะพานที่ฝายแรกเลยครับผม แต่ฝายนี้จะเป็นฝายน้ำล้นครับผมนี่ครับเป็นก็น้องว่าเป็น ในซีเมนต์ที่บ้านลาดยาวไปครับผมมาเหมือนมามีพักลงข้างล่างครับผมนี่ครับน้าเดียวครับผม คนที่แนะนำมาครับผมว่าจะทักทายแกลงไปก่อนแล้วครับผมพอดีโทรบอกกันว่าหมายที่สองครับผมเพราะว่าหมายเลข ได้แต้มเดียวครับผมมีตั๋วครับผม แต้มมาเพิ่มก็เลยย้ายมาหมายที่สองครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวขอเวลาเตรียมของแป๊บนึงครับผมหมายสวยๆครับ ผมเดี๋ยวลงเตรียมของมาครับผมเอาของมาด้วยครับผม โอ้โห
อะไรอ่ะ
ครับผมผู้ชม ย่างเสียงครับผม <laughs> นี่ครับผู้ชมต้องได้ข้ามไม้ตรงนี้ไปครับผม แล้วเนี่ยหรอยอมไปอ่ะ
เนี่ย กรอบลูกค้ากันเนี่ยมานี่กัน ย่างไปหามา มือเตรียมเก่าไปดี
เราอยากข้ามไปอย่างดอยดิแก
ไว้กัน ขอข้ามไปก่อนไอ้เรื่องนู้น
เอาละ
เอามา เดี๋ยวนะ
เอาละแมน
เดี๋ยวนะเฮ้ย
เอาลึบ มาแล้ว
ไอ้เข้าไปได้อยู่แล้ว
แล้วอย่างไรอ่ะ ผู้ชม ครับผมแบบเสี่ยงเลยครับผมผู้ชม นี่ครับผมอันตรายเหมือนกันครับผมแต่ก็ต้องเสี่ยงมาครับผม ครับอ่ะ ยอมแม่ยอมเหรอเนี่ย ครับผมได้ยื่นของมาครับผู้ชม มาแน่นอน อึ๊บ โอ้ โอ้ ไอ้หย่องสะเด็นไม่บบเข้าวะ
ฮะ
หย่องสะเด็นมานี่
ยืนน่ะ
เฮ้ย
นั่นเดียวเลยกินหัวว่ะ
ครับผมผู้ชมได้แล้วครับผม ข้ามมาแล้วครับผมผู้ชมดู น้ำค่อนข้างจะแรงกันนะครับผม โอ้โห ต้องได้เอาแหวน ตอนละแมนเงี้ย โอเคครับเดี๋ยวลองลุยครับผมชม กล้องน่าจะเอาติดนะครับ ติดอกไปครับผม นี่ครับนาเดียวครับผม ไปพวกอ่ะฮะ ไปพวก มันย้อยมันผอม อ๋อ ไป ครับผมเดี๋ยว คือนายเดียวอยู่ฝั่งนี้ครับผม มันเล่นวีดข้ามไปเลยวะ มันโดดข้าม มันโดดข้ามเอา
มันก็ว่าของเราว่ะ
กันนะ ครับผมเดี๋ยวลองมาดูนะเดียวครับผม ลงกับกินลงกับกินเนี่ยยังได้เนี่ย <laughs> ลงกับกินลงกับกินวะครับผม โอ้ นี่ตัวละเนี่ย อ๋อผู้ชม โอ้ผู้ชมได้2 ตัวแล้วครับ อ๋อ ครับ เหยื่อที่ใช้เหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่ได้โม้นะครับก็ไม่รู้สิครับครับผมของพี่มดแดงครับผมนาเดียวใช้ครับผม สวยๆเลยครับใหม่ๆเลย เดี๋ยวลองตกตัวนาเดียวครับผม ลองดู ดูว่าจะมีตัวได้ตัวเหมือนนาเดียวก็ครับผม นี่ครับนี่น้าเดียวได้แล้วครับผมอุ้ยดูไซส์ดูไซส์ ดูไซส์โอ้มาแล้วครับผมผู้ชม เนี่ยครับผมดูไซส์ของน้าเดียวครับผมแมนแมนครับผมตัวที่3แล้วครับผม ก็ไม่รู้สิครับออกฤทธิ์แล้วครับผม ของเรายังมากิน
ว่าเวียใส่เวียเต้กับว่า
แต่ว่านะ ของผมยังมากินเนี่ยฮะ
ใส่เวียเลยล่ะ กับว่าใส่เวีย
โอ้ ครับน้าเดียวครับเก็บแต้มแล้วครับผม สุดยอดเลยครับ
ว่ากินใส่เวีย
ใส่แหนมเหมือนกันเนี่ย แหนม
ใส่เหนียวพวกอ่ะ
แหนมใส่แหนมคู่อ่ะแพ่นมันเจ๋งอ่ะ นอกคำหน่อยนั่นน่ะ
ว่าใส่เวีย
โอ้โหมาแล้วครับผู้ชมได้แล้วครับได้แล้วแน่ผู้ชม มาแล้วครับผมตัวแรกครับผมผู้ชม <laughs> โอเคครับแมนแมนครับ นี่ โอเคโอเค แต่ว่ามันลื่นแล้วเนี่ยมันตอดตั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 ด โอเคครับผม ครับ เดี๋ยวใส่ในถังนั้นเดียวนี่ก่อนครับผม แมนแมนครับผมตัวแรกนั้นเดียวได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราโซ่ได้ โอเคครับสุดยอดครับก็ไม่รู้สิครับออกฤทธิ์แล้วครับ นายนี่ตัวนะครับผมชม เดี๋ยวกลับมาเอาเหยื่อครับผมนะเดี๋ยวได้ 3-4 ตัวแล้วก็ครับหลังจากที่ผมกลับไปเอาเหยื่อครับผม เหยื่อตัวเดียวกันนะครับ กินตลอดนะครับตัวไหนเดียว ได้เพิ่มไหมมาผมเดี๋ยวเลย เหยื่อตัวเดียวกันครับแต่แบ่งที่พี่แหนนอดแม่ ไป แมนเต๊ะเต๊เอากินแล้วครับผมโดนแฮมแล้วครับผมนะเดียวแม่แฮมแล้วโอ้ผู้ชมดูไซส์ดูไซส์ครับผมโอ้ โห ครับแมนแมนครับก็ไม่รู้สิครับครับผม สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวเอาไหมครับผมเอาตัว <laughs> กำลังไปเอาเหยื่อมาครับนะเดียวมาแฮมแล้ว
ไอ้พวกนี้ก็ม่วนนะ
ครับผม ไซส์โอเคเลยครับได้แฮมแล้วครับนะเดียวครับผม
มันน้อยรับก่อนถ้าได้ของแย่ก็ม่วน
เก็บเต็มครับ แน่น ออกม่วนละ น้อยอย่างนั้นพูดก็ไปเป็นไรนะด้า
ไม่เดียวอยู่ประการอ่ะ
<laughs> ครับผม ครับผมเต็มนะเดียวเพิ่มแล้วครับผมผู้ชม ดูครับ ดูไซส์ โอเคครับผมเก็บแต้มครับผม ลุยต่อครับครับผมผู้ชมแล้วได้กำสองตัวยังย่อยเนี่ย
ยอมกันเลยอ่ะ
กินหนึ่งสองกัน
โอ้ยยังวิ่งกันแล้วก่อน
โอ้โหครับผม
มันเดินผ่านกันนะ
อ๋อ นายออดได้ปลาทูครับผมปลาทูปลาทูโอเคครับผมเตะกำเนอร์ได้เป็นละจ้า <laughs> สุดยอดครับสองตัวครับผม นายออดตกฝั่งนี้ครับผมผมไปตกเป็นคู่นายเดียวครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันป่ากำลังนี่กำลังเข้าแล้วเนาะกำลังเข้าเนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอเคครับเดี๋ยวกลับไปที่นายเดียวผมครับ เป็นคนส่องใจครับผมผู้ชม <laughs> ครับผมเดี๋ยวแต่เฮาพ่อง นะเดียวก็โอ้ของแน่มันอะไรเนี่ยล้อมแล้วเนี่ย แบบละ ถึงแม่ด้วยเนี่ย โอ้หลุดเลย โอเค ผม ของเฮาย่อมมากินนะครับกินแต่ของน้าเดียวครับผมเนี่ย วันนี้หมานอยู่คนเดียวครับแน่นออดเล่นกำกู้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลองดูของเขาบ้าง ว่าจะมีตัวไหม ครับผมผู้ชมมีตอดครับผม มีตอดครับนี่ครับมีตอดครับผม โดนแล้วครับผู้ชมมาแล้วครับผมผู้ชมนี่โอ้ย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 ดูซ้ายครับผม <laughs> โอเคครับเก็บแต้มก่อนครับโอ้ย เก็บแต้มครับโอเคมันอยู่ ผมผู้ชมมีตอดครับ มีตอดครับผม มีตอดครับผม ตัวไม่ใหญ่ผู้ชมมาแล้วครับผมมาแล้วครับโอ้สายใจได้อยู่ครับใจได้ก็ <laughs> เดี๋ยวครับผู้ชม จิ๊บเล็กแหมแล้วครับผมโอ้ย ได้อยู่ครับผม <laughs> ไอ้ครับเก็บแต้มเก็บแต้ม ครับผมมาแหมแล้วครับนาเดียวครับน่ เอ แอบซุ่มกะ
ได้ว่ะ
ฮะ กินลุ่มมุ่นมา โอเคครับผมสุดยอดครับผมก็ไม่รู้สิครับออกลีดแหมแล้ว ใสสวยๆเลยครับผู้ชมโอเคครับผม เดี๋ยวผมจะได้นะผู้ชมแบบแม่นนี้ครับผมถ้านาเดียวได้ก็จะวิ่งมาหานาเดียวครับผม <laughs> ครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวครับผู้ชมโอ้โห ไซส์สวยๆเลยครับนี่ผลงานของน้าเดียวครับผมแนวไซล่ะเนี่ยตัวน้าไซล่ะ โอเค ครับไซส์โอเคเลยครับนะ อุ้ยไม่เล็กไม่ใหญ่ครับปนๆกันไปครับสุดยอดสุดยอดมันแมนครับผมเนี่ยมีเวลาครับลุยต่อครับผู้ชมมีตอดครับผม มีตอดครับผมแต่ยังไม่จิกยังไม่คาบครับผม ตอด ครับผู้ชมเดี๋ยวลองโยนไกลๆหน่อยครับ ครับผม ลองโยนไกลๆดูครับว่าจะ มีตอดไหม ครับผม ก็เงียบไปเลยครับผู้ชม เดียวของเฮานี่3 4 5ตัวนี่อย่าไปฮื้อนาเดียวนะครับผมเพราะว่านาเดียวมันก็เงียบไปแล้วครับแล้วก็ กำลังจะ ไปต่อแหมหมายหนึ่งครับผมแต่เฮาเวลาเฮาหมมีแล้วครับ <laughs> เวลาเฮาหมมีแล้วครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเฮาอันนี้ไปเอาป่าไปขึ้นนาเดียวครับผม ครับผม ก็เลยเอาป่ามาฮื้อนาเดียวครับผมพอดีนะเพิ่นก็จะไป ฝ่ายต้งเซี่ยวครับแต่เฮาบัตตานครับผมเพราะว่าผมก็ต้องไปขายของครับแน่นอนก็ต้องไปทำงานครับผมนาเดียวเพิ่นก็ว่างช่วงตอนเช้าเพิ่นก็ว่างครับว่างช่วงบ่ายไปครับถึงเย็นครับผมโอเคจ่ายให้ไปหาไปตัวแหนเพิ่นครับแต่เฮาก็ติดธุระครับผมติด ขายของครับติดทำงานครับผมโอเคครับผมผู้ชมเดี๋ยวเราลองมาสรุปผลงานครับผม3 คนพี่แหนนออดกับแหนเดียวครับผมประมาณนี้ครับผมเพราะว่าใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วครับผู้ชม สวยๆเลยครับ ปากโคตรล้วนๆเลยครับผมโคตรเหลืองนะครับ โอเคครับผม นี่ของน้าเดียว3 คนครับผมผู้ชมแต่ของน้าเดียวนี่จะมาละเปิ้ลครับได้เยอะกว่าเปิ้ล
แล้วนะไปต้องเที่ยวนะได้มั้งยะมั้งยะ
<laughs> อ๋อใส่นั้นเลย
ประมาณนี้นะ
โอเค
มันจะน้อยนี่เลย ตรงนี้มันเงียบเกินอ่ะ
แม่นเงียบไปละ
ที่ปีตะกี้ใหม่ๆม่วนกะ
แม่นมันให้หมดฝูงละ โอเคครับยังได้กะเหมือนเดิมครับผมชื่นชอบวิดีโอนี้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับผมวันนี้2ไม้ครับผม กับปลาประมาณกับ20 กว่าตัวครับผมแต่ไซส์กะ ใหญ่ๆเล็กๆยังได้ผมก็น้าเดียวก็จะไปต่อผมกับพี่แหนนออดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเพราะว่าเดี๋ยวได้ขนของขึ้นไปข้างบนครับรถอยู่ข้างบน โอเคยังได้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะปลาไปทางใด โอเคครับ